เก่งลายพรางดื่มน้ำยาซักฟอกขาวหรือว่าไฮเตอร์หวังจะฆ่าตัวตาย แต่ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ เพราะว่าช่วยเหลือกันได้ทันค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ แฟนสาวก็คือคุณเฟิร์นวรรณภาค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวชื่อดังออกมาเปิดเผยนะคะ บอกช่วงนี้คุณเก่งเครียดมากๆนะคะ แล้วเมื่อคืนเนี่ยก็เลยคิดสั้นขึ้นมาค่ะ แต่ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยดีแล้วนะคะ ตัวเธอกำลังจะไปดูแลค่ะ แล้วเมื่อคืนเนี่ยไฮเตอร์กระเด็นเข้าใส่ตาด้วยทำให้ตาแดงปูด แต่ว่าปลอดภัยแล้ว สาเหตุก็น่าจะมาจากความเครียดนะคะ ในเรื่องของคดี แล้วก็อยู่คนเดียวก็เลยคิดไปต่างๆ นานา และช่วงนี้ตัวคุณเฟิร์นเองบอกว่างานคุณเฟิร์นก็เยอะนะคะ แล้วก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันทำให้คุณเก่งลายพรางยิ่งเครียดมากๆเลย ทีนี้โชคดีที่น้องๆเนี่ยเห็นทันก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาล เธอบอกว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว แต่ว่าตรงตาที่โดนไฮเตอร์เนี่ยจะมีอาการที่เพิ่มมากขึ้นอีกหรือเปล่า หรือว่าภายในตาจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวต้องให้คุณหมอเขาตรวจดูนะคะ แต่ว่าอาการโดยรวมเนี่ยก็ยังแย่อยู่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณเฟิร์นหมายถึงสภาพจิตใจของคุณเก่งลายพรางด้วยหรือเปล่าที่ยังไม่ค่อยดีนะคะ
ตึงคอบ่าไหล่ อย่าทน เกสรเฮิร์บช่วยคุณได้ แอดไลน์สั่งได้เลย